เปลือกบางกว่านี้ก็กระดาษแล้วค่ะควีนโอไปเที่ยวที่ตลาดเนินสูงมาค่ะ ก็มีทุเรียนหลาย ๆ พันธุ์หลาย ๆ ไซส์นะคะ แล้วก็มีลูกหนึ่งค่ะที่ควีนโอดูแล้วมันน่าจะโอเค ปรากฏว่าควีนโอให้แม่ค้ากรีดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เพื่อจะมาดูว่าเปลือกมันบางมากค่ะทุกคนบางแค่ไหนนี่ กรีดมาเรียบร้อย ใช้มือฉีกได้เลย เอาวางดีกว่า มันหนามแหลม มันแอบเหนียวนิดนึงนะ นี่ค่ะ บางมาก ดูสิ ดูตรงนี้สิ บางไหมอะ กี่เซนเองอะแบบบางกว่านี้ก็กระดาษแล้วอะคือหนูว่ามันแบบคุ้มค่านะ ถ้าเจอทุเรียนที่แบบซื้อมาแล้วเปลือกบางขนาดนี้เดี๋ยวยังไงนะควีนโอจะผ่าออกมาทั้งหมดเลยค่ะ ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนบางแบบนี้ถูกใจควีนโอค่ะ นี่ค่ะทุกคนเปลือกบางของจริงเลยบางมากๆเลยอาจควีนโอหน้าอาจจะหนากว่าเปลือกทุเรียนด้วยซ้ำค่ะ
นี่เขาผ่าหมดทั้งลูก
นี่ค่ะควีนโอผ่าไปทั้งลูกแล้วนะคะ ก็คือทุกพูอ่ะบางหมดเลยค่ะ เปลือกเนี่ยคือแบบดีต่อใจมากๆเลย บางขนาดเนี้ยควีนโอจะบอกเคล็ดลับนิดนึงนะคะ เวลาไปเลือกซื้อในตลาดอะค่ะ ให้เลือกที่หนามเล็กๆหนามถี่ๆอะค่ะ หมอนทองเนี่ยค่ะ ถ้าว่าหนามมันหนาฐานนมกว้างเป็นแบบพีระมิดแบบหนาๆเลยนะ อันนั้นเนี่ยจะเปลือกค่อนข้างหนา แต่ถ้าหนามถี่ๆแบบเนี้ยรับรองเลยค่ะว่ายังไงก็เปลือกบาง ใจบางๆ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ